วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาปลายเดือนละ ก็เริ่มมีพายุเข้า ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างพายุโซนร้อนฤดูร้อนไม่ใช่โซนร้อนพายุฤดูร้อน มาตามฤดู ไปที่ไหนก็ทำความเดือดร้อนไปทั่วนั่นแหละเพราะ เกินเกินปกติก็คือลมแรง นี่ก็เป็นภัยพิบัติประจำฤดูกาล ส่วนมาก ก็เข้าทั้ง ภาคเหนือภาคอีสานนี่แหละภาคอีสานตอนบน ตอนกลางตอนล่างก็มาได้หมดนั่นแหละทุกตอนทุกที่เพราะมันเกิดสั้นๆพายุฤดูร้อนเกิดสั้นๆไม่ได้ไปยาวเลยนักหนา แต่ ใครจะประสบ ตรงที่เรานั่งอยู่นี่ก็เคยเป็น ปีไหนจำไม่ได้ตอนนั้นหลวงพ่อมาอยู่กรุงเทพกลับมา กลับมาพยายาม วิ่งมาสาย ตอนนั้นนน คึมชนางมาหนองพลวงเนี่ยยังไม่มี เส้นทางยังไม่ดีอย่างที่ทุกวันนี้ก็มา คึมชนางนนพิบาลเส้นนั้น จำได้อยู่มันมี สายเขาทำสาย โทรศัพท์อะไรของเขาน่ะสายดำๆนั่น มันขาดพาดมาถนนตามถนน ว่ามันอะไรกันนะคิดว่าอยู่ พอใกล้เข้ามาก็ ต้นไม้กิ่งไม้หักโค่นตามถนนหนทาง ก็ทำให้รู้แล้วว่านั่นฤทธิ์ของ ภัยธรรมชาติ พอเข้ามาวัดแค่นั้นล่ะ ตอนนั้นอยู่กรุงเทพ ปิดถนนปิดต้นไม้หักโค่น ปิดถนนหนทางนี่เดินเข้ามา ยอดขนาดต้นขนาดประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางของหกนิ้วเจ็ดนิ้วนี่หรือแปดนิ้วหรือสิบนิ้วประมาณนี้ขาดปั่นขาดปั่นไปเลย หมุนขาดพวดพวดไปเหมือนเราเด็ด กิ่งไม้ธรรมดาธรรมดานั่นนั่นลมลมหมุน ไปทางไหนนำความเดือดร้อนไปหมด ขาดสะบันไป ยี่สิบนับได้สามสิบกว่าต้นปีนั้นในวัดนี่ ต้นไม้หักโค่นต้นไม้ใหญ่ ใหญ่เท่าที่มีไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วตั้งนานวัดเราเป็นป่าโคก นั่นก็ให้เห็นธรรมชาติที่มัน เกินความ จำเป็นเกินความพอดี จิตใจเหมือนกันนั่นแหละจิตใจคือย่นเข้ามาภายในจิตใจถ้าขาดความสมดุล ก็ผันแปรเปลี่ยนแปร พัดผันอยู่นั่นแหละ จิตคือความคิด จิตคือธรรมชาติของจิตคือนักคิดนะ กิริยาของมันคือนักคิดแต่ตัวตนของมันคือความรู้ จิตที่เป็นเราอยู่ทุกวันนี้คือตัวตัวรู้เนี่ยความรู้ตัวรู้ผู้รู้เนี่ย แต่มันไม่ได้กลับไปสู่ความเป็นผู้รู้โดยสมบูรณ์ มันออกมาเริ่มแล้วมันกระแสผันแปรเปลี่ยนแปลแล้วพัด มันมาพัดเป็นกระแสขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้จิตที่มีปัญหาทุกวันนี้พวกเรามีปัญหาเพราะ มันไม่ได้แค่รู้ มันมีกิริยาของมันอาศัยกิริยาของมันก็คือความคิดความปรุง มาปรุงใจ กิริยาของมันมาปรุงความรู้กลายเป็นความเพิ่มความรู้กลายเป็นความหลงเวลานี้ ที่แท้ธาตุแท้ของ เราคือความรู้ธาตุดั้งเดิมที่ติพูดต่างกันว่า ที่ติจิต จิตดั้งเดิมนั่นน่ะ คือความรู้คือผู้รู้ สัพพัญญูท่านตรัสพระองค์ท่านมาตรัสย้อนกลับไปถึงฐานของความรู้จริงๆก็คือ ถ้าเต็มไปด้วยญาณทัศนะญาณทัศนะ เต็มไปด้วยญาณอย่างทราบความเป็นจริงก็คือความรู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็คือตรัสรู้เองโดยชอบก็ตรัสรู้ก็ตรงที่กลับไปสู่ฐานที่สมบูรณ์ กลับไปสู่ยังฐาน ที่ตั้งที่มั่นของจิตจริงๆก็คือ ผู้รู้พุทโธภควา ผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานท่านว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้มันรู้อยู่แต่มันไม่ได้ตื่นมันไม่ได้เบิกบาน มันมีแต่ความว้าวุ่นขุ่นมัวอยู่เวลานี้ ฟุ้งซ่านวุ่นวายไปตามสัญญาอารมณ์ที่มันมากระเพื่อมก่อกวนเราทำให้รักทำให้รังชัง ปัญหาก็คือความไม่รู้จริงตามความจริงอะไรคือติดในคำว่ารักติดคำว่าชังพอใจก็รักไม่พอใจก็ชัง โลภ หลงเกลียดโกรธเป็นมาจากความจริงที่มันมาปั่นกระแสของใจเรา มันไม่ว่าอยู่อยู่เฉยๆแล้วมันจะรักอยู่เฉยๆแล้วมันจะชัง จิตนี้มันเป็นธรรมชาติที่มีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมันนั่นแหละ มันทรงเหตุทรงผลมีเหตุมีผล เอาเหตุ อะไรเข้าไปในให้มันเอา เราก็รอรับผลได้เลย พวกเราส่วนมากร้อยแทบจะว่าร้อยทั้งร้อยเอาเหตุก็คือสมุทัยป้อนเข้าไปเป็นข้อมูลให้มัน ป้อนข้อมูลเข้าไปเป็นมีแต่สมุทัย สมุทัยแปลว่าเครื่องมกผูกมัด เครื่องผูกมัดเครื่องร้อยรัดตัวการก็คือสมุทัยนั่นแหละเราป้อนข้อมูลเข้าไปก็คือสมุทัย จิตใจซึ่งได้รับข้อมูลจากสมุทัยเหตุก็คือสมุทัยผลก็คือทุกข์ สมุทัยแปลว่าความทะเยอทะยานอยาก มีบริวารของมันตัว ทำงานก็คือ โลภ บ้างโกรธบ้าง โลภก็ทำให้เราก็พลอยหลงไปตามมันนี่ ความโลภมาครอบงำใจของเราเป็นทาสรับใช้ความโลภ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีอันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาอันนั้นก็เหมาะอันนี้ก็เหมาะโดยไม่คิดว่ามันคำว่าเหมาะแล้วมันเหมาะจริงไหม โลกนี้ท่าน สอนพระธรรมท่านสอนเรื่องอะไร พระธรรมท่านสอนเรื่องปัจจัยทายทานเครื่องอาศัยทำไมนั้น พระเจ้าพระสงฆ์ก่อนจะบริโภคใช้สอยท่านจึงสอนมาตั้งแต่บรรพกาล บรรพชาอุปสมบทท่านสอนนะครับว่า นิสัยเสียกรณียกิจสี่ นิสัยสี่ที่ควรกระทำ เริ่มตั้งแต่ บิณฑบาต พิจารณาภาพบังสุกุลบิณฑบาต เสนาสนะกับพิจารณาธรรมธุดงคกรรมฐานธุทังคะท่านสอนมาหมดตั้งแต่ต้น ยะโลปโภชนังนิสายปบัชชาตตติยวชิวังอุสาโหกรณโยติริกลาโภ นั่นแหละท่านสอนสอนวิชาไม่ให้โลภไม่ให้โกรธ สอนวิชาความเป็นจริงคือเครื่องอาศัยเครื่องพยุงกายเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิบิณฑบาต คือข้าว ตกลงจังบาทเวลานี้ นั่นแหละเพื่ออะไรนะ เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเพื่อบรรเทาเวทนาเก่าไม่ให้ เวทนาใหม่กำเริบ เวทนาเก่าคืออะไรความอ่อนล้าหิวโหย เวทนาใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาตอนนั้นก็คืออะไรความอึดอัดขัดเคืองเพราะมันไม่รู้ประมาณตน อะไรก็จะกินอะไรก็จะกินกินก็ไปพุงฉีก ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ อะไร มีแต่ความเกินความจำเป็นเกินความจำเป็นเพราะไม่มีปฏิสัง ไม่มีปฏิสังขายโยท่านว่าไม่ไม่ได้พิจารณาให้แยบคายก่อนแล้วถึงบริโภคใช้สอย ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิสังขายโยนิโส จีรังปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิสังขาโรโยโสกิลาปัจจยเพสชปริคารง ปฏิเสวามิ ข้าพเจ้าพิจารณาโดยแยบคายแล้วถึงส่องเสพถึงใช้สอย ถึงบริโภคใช้สอยปัจจัยทายทาน จีวรเครื่องนุ่งห่มเสนาสนะที่อยู่อาศัยคิลานปัจจัยปัจจัย อยู่ยารักษาโรคคิลานปัจจัยทั้งหลาย เพื่ออะไร จีวรก็คือเพื่อเพื่อปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย เพื่อปกปิด ส่วนนั้นส่วนนี้เพื่อบรรเทาทุกข์เข็ญเวรภัยจากเหตุเพศภัยที่เข้ามากระทบกระเทือน เข้ามากระทบตอนนั้นมีอะไรบ้างอุตุอันเกิดจากฤดู เหลือบยงลิ้นไหล พอที่จะบรรเทาเบาบางได้บ้างไม่ใช่เครื่องแก้หรอกของเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องแก้ เป็นเครื่องบรรเทาท่านทั้งว่าให้พิจารณาเพื่อบรรเทาแต่มันก็ได้แค่บรรเทา เพราะมันไม่ได้ใช่เครื่องแก้มันเป็นตัวบรรเทาปลายเหตุ เพราะพวกเราได้มาแล้วซึ่ง ชาติ ได้พบในชาติได้มาแล้วซึ่งเหตุแห่งทุกข์ก้อนทุกข์พวกเราได้ก้อนทุกข์มาถือทั้งดุ้นเลยเวลานี้ สัตว์ทุกรูปทุกนามทุกตัวตนได้ก้อนทุกข์มา เป็นสมบัติของตน มันจะเป็นสมบัติก็ตรงที่ว่ามาพิจารณาไม่เช่นนั้นมันจะนำความวิบัติเสียหายมาให้เจ้าของ เพราะตัวตนของมันก็คือก้อนทุกข์ ก้อนสมุทัยคือก้อนทุกข์ ผลของสมุทัยก็คือรูปร่างหน้าตาตัวตนของคนของสัตว์ของเราของเขาเหมือนกันหมด ถ้าเราเราได้ก้อนไฟก้อนทุกข์ขึ้นมาแล้วชาติ เพราะ มันไม่หยุดนิ่ง มันไม่เคยหยุดนิ่งเราได้มันมาถือครองมาตั้งแต่ต้น ตัวใครตัวมัน ไม่สามารถที่จะแบ่งสรรปันส่วนไม่สามารถที่จะ ผ่อนคลายให้กันได้ ไม่เหมือนหม้อน้ำพอที่จะผ่อนคลายให้ เครื่องจักรเครื่องกลอันนั้นบรรเทาตัวร้อนบ้าง นั่นนี่ตัวใครตัวมันต่างคนต่างร้อนเพราะได้แล้วซึ่งกองก้อนทุกข์กองทุกข์ ได้มาตั้งแต่วันเกิดแล้วมันไม่หยุดนิ่งมันพัฒนามาเรื่อย นั่นแหละมันพัฒนาไปสู่ความ สิ้นความเสื่อมนะ การพัฒนาวิวัฒนาพัฒนาได้ถึงแบบพัฒนาไปสู่ความเจริญอันนี้มันไปของมันเอง ถึงจะเรียกพัฒนาหรือพัฒนาก็ไม่รู้จะเรียกไปทำไมเพราะมันพัฒนามันเดินไปสู่ความเสื่อม มันมีแต่ความสิ้นความเสื่อมอยู่ทุกขณะแต่เราไม่เห็น ถ้าเราเห็นเนี่ยเราหน้าเสียเสียนรังเกียจมากก็คือร่างกายตัวตนของเรานี่แหละ ไปไหนมาไหนมันไม่ได้หยุดเราแต่สำคัญว่าเป็นตัวตนว่าเป็นแค่นี้หยุดยุติอยู่ลงตรงนี้ ถ้ามันยุติตรงนี้ทำไมมันแก่เรา ทำไมมันโตวันโตขึ้น เด็กก็โตผู้ใหญ่ก็ง่อม ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นถ้าว่ามัน อยู่แค่นั้น ก็ ยอมรับความจริงอย่างหนึ่งก็คือมันเปลี่ยนอยู่ทุกขณะ ตามหลักการทำวิชาการ ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้คือมันไม่หยุดนิ่ง มันแปรมันเปลี่ยนทุกขณะแต่เราไม่เห็นสิมันเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วละเอียดละออมากยิ่งกว่าตาเราจะไปรู้จิตใจของเราผู้หยาบๆจะไปเห็น ไม่มีทางไปรู้ไปเห็นเพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันรู้มันเห็นก็คือมันเอามาโลภโกรธไปซะหมด เอาความ ชักนำเราไปสู่ความโลภชักนำเราไปสู่ความโกรธ ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจอยู่วัน ตลอดทั้งวันทั้งคืน มันเลยไม่มีเวลาให้อัดให้ทำพอที่จะปิดพิจารณาสร้างค่าอยู่ในโซ่ ปิณปาตัง จีวรังกินปาตังเสนาสนะ ไม่ได้มีเวลาพิจารณาให้แยบคายเพื่อที่จะส่องเสพสิ่งเหล่านั้นมันถึงติด พอไม่ได้พิจารณาส่องเสพมันก็ติด ติดรสติดชาติติดความ สมอยากสมปรารถนาของเจ้าของ ถ้ามันสมปรารถนาแล้วมันก็อยู่น่าจะมีความสุขอันนี้มันไม่ได้สมปรารถนาแล้วมันไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้ยุติแค่นั้น มันมีแต่วิปริตแปรปรวนแปรปรวนอยู่ทุกขณะ วิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตัมมะไมโสมัสเมโสเมตตาติโนเหตังพันเต นั่นเห็นไหมท่านพระ ท่านซักฟอกปัญจวัคคีย์ครั้งพุทธกาล ถูกแล้วเหลือสมควรแล้วเหลือที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรเลยว่าเป็นเราเป็นของเรา มันวิปริตแปรปรวนอยู่ทุกขณะเราจะไปยึดตรงไหนว่าเป็นเราเป็นของเรา ปัญจวัคคีย์แต่คล้อยตามเดินตามพิจารณาเลยตามเพื่อความแยบคายพอพระองค์ท่านตรัสผ่านไปก็ถามมากลับมาถาม พวกเหล่านั้นก็ตอบอย่างถึงอรรถถึงธรรมถึงจิตถึงใจว่าโนเหตังพันเตไม่สมควรพระเจ้าข้านั่นใช่ไหม แล้วก็ผ่านไปตอบซักซ้อมการยอมรับความจริงแล้วก็ผ่านไปทิ้งไป ท่านเหล่านั้นทิ้งไปสลัดหลุดจากจิตจากใจกลายเป็นพระอริยภูมิอริยเจ้า กลายเป็นพระเจ้าพระสงฆ์กลายเป็นอริยสงฆ์ เกิดขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์ในครั้งเมื่อครั้งพุทธกาล สองพัน กว่าปีผ่านมานี้ก็คือเกิดเพราะ พระองค์ท่านอบรมสั่งสอนพวกนั้นก็เดินตาม เดินตามเหมือนว่าพระองค์ท่านแบกช่องให้เดิน แล้วก็เดินตามไปเรื่อยๆแทรกไปทุกขณะจนกระทั่งกลายเป็นรู้จริงจริงตามความเป็นจริงยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังโรธธรรมันติ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา ก็ท่านเห็นเกิดดับเกิดดับ สิ่งเหล่าใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาท่านว่าเป็นเห็นเป็นของธรรมดา สิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกันไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งจะมาอยู่ยั้งยืนยงจีรังยั่งยืนพอที่จะเรามาแบกมาหามมายึดมาถือ เราไม่สมควรที่จะมาแบกหามยึดถือสิ่งซึ่งไม่มีอะไรเป็นสาระล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติที่บังเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปเป็นอย่างนี้มาทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เห็น เราไม่เห็นเราก็จะเชื่อเราว่าสิ่งที่เราไม่เห็นไม่มีความจริงหรอก สิ่งที่ตาเราไม่เห็นน้ำน้ำหน้าตาเราบางนิดเดียวก็มิดมิดละ สิ่งที่รู้ว่าฟากโน้นมีอะไรบ้างก็คือสติคือปัญญาจินตนาการไตร่ตรองใคร่ครวญดูเพราะเอาสิ่งที่มันแลบมา สิ่งที่มันแลบมาสิ่งที่มันโผล่มามันมีหางโผล่หางมันโผล่มาเราก็พอจะรู้ว่าตัวตนมันมีอยู่ นั่นแหละกิริยาการที่เราเห็นด้วยความสำคัญมั่นหมายว่ามี อตีตารมณ์ ก็เคยรู้เคยเห็นเคยรู้อยู่ว่าเป็นอย่างนั้นส่วนนั้นเป็นนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องปรากฏในคลองจักษุ ถึงจะว่ามี อืมสิ่งที่อยู่ข้างๆเรานั่งหลับตานี่แต่เรา เอาวางไว้แท้ๆทำไมจะไม่มี มันต้องมีเพราะเราเพราะเราวางไว้ เห็นไหม นั่นก็เชื่อโดยอนุมานเชื่อโดยการจินตนาการตรึกตรองใคร่ครวญดูว่าเพราะเราเป็นคนวางไว้ นั้นก็มี ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ไม่เห็นแล้วจะไม่มีมีอยู่ตามความเป็นจริงของเขาของเรา แต่ไม่สามารถที่จะมาบรรเทาเบาบางให้กันและกันได้อย่างเก่งก็คือเจ้าของต้องประพฤติปฏิบัติ ต้องเป็นผู้ประพฤติต้องเป็นผู้ปฏิบัติสุปฏิอุชุญาญาสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ธาตุแท้ของพระสงฆ์ก็คือตัวนั้น คือผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรม เพื่อรู้จริงจริงตามความเป็นจริงก็คือรู้อรรถธรรมปรงวางก็คือปรงวางเรื่องอรรถเรื่องธรรม นั่นแหละมีแต่เรื่อง เหตุแห่ง ทุกข์เหตุแห่งสุขอุบัติขึ้นเกิดขึ้นยัง สถานที่เกิดของมัน ผลสุดท้ายจิตที่มีความ พร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะรับมันโอนอ่อนผ่อนตามได้ขนาดไหนถ้ายังแข็งกระด้างขัดขืน นั่นแสดงว่าจิตใจยังฝึกฝนยังไม่พอ มีหน้าที่อย่างเดียวคือฝึกต่อไปฝึกจนร่างกายเป็นความอ่อนตัวจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เวลานี้จิตที่ฝึกกำลังฝึกอยู่นี่แหละมันยังไม่ได้นำสุขแต่มันมีกลิ่นอายของเริ่มจะมีความสุขอยู่บ้าง ถึงจะมีทุกข์อย่างเดิมแต่ก็มีกลิ่นอายของความสุขเพราะอะไรเพราะการฝึกฝนอบรมจิตที่ฝึกดีฝึกที่ ฝึกสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการฝึกจิตก็คือเพื่อความสุข จิตตังดันตาสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เห็นไหม ถ้าตราบใดยังไม่มีความสุขจากอยู่กับจิตแสดงว่า ยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พร้อมยังไม่ สมบูรณ์ นั่นแหละท่านว่าเดินไปสู่ความสมบูรณ์ก็คือเดินไปตามความเป็นจริงที่มี เครื่องประกอบองค์ประกอบเพื่ออะไรเพื่อสติเพื่อปัญญาเพื่อวิชาความรู้ พอรู้แล้วมันก็กลายเป็นคนละอย่างกับคนหลงเวลานี้ ตอนนี้มันหลงมันก็รู้ประเภทหนึ่งก็คือรู้ไม่จริง ไม่รู้จริงตามความเป็นจริงก็คือรู้แบบสมุทัย สมุทัยมันเสี่ยมสอนมันบอกให้รู้ให้บอกความจริงอย่างนี้มันเห็นแค่นี้มันก็บอกแค่นี้ เห็นตามสิ่งที่มันรู้มันเห็นบอกตามสิ่งที่มันรู้มันเห็นแต่จิตที่ฝึกก็ฝึกจากสิ่งสิ่งที่มันรู้มันเห็นให้มันเป็น ตรงไปตามกะกำลองของธรรม เดี๋ยวนี้มันรู้มันเห็นมันพ้นออกมามันไม่ได้ตรงตามกำลองคลองธรรมเพราะอะไรเพราะมันปฏิวัติ มันเหนือกว่า เรา แต่มันไม่เหนือกว่าธรรมชาติที่เป็นจริงของ ตัวตนของจิตจริงๆมันจะเก่งแค่ไหนมันก็เก่งอยู่ในระดับของผู้ เกิดแก่เจ็บตาย ผู้ที่อยู่ในห้วงแห่งสมมุติ ถ้าพ้นไปจากสมมุติกลายเป็นวิมุตติพ้นไปจากความวกวนบนเวีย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 นว่ายตายเกิด ถ้าฝึกฝนจะกลายเป็นความรู้ทะเยอทะยานพุ่งขึ้นออกหนีจากสมมุติออกจากบัญญัติ ไม่มีสมบัติไม่มีบัญญัติไม่มีสมมุติมีแต่วิมุตติพ้นไปจากความสำคัญมั่นหมายก็เลยกลายเป็น จิตที่เป็นสุข เพราะมันทุกข์อยู่เวลานี้ก็มีแต่ความสำคัญสำคัญมั่นหมายว่าต้องดีต้อง สุข นั่น มันเป็นเพียงแค่โลกียสุขสุขที่เรา สัตว์โลกทั้งหลาย ควานหาเวลานี้กลายเป็นโมโลกียสุข สุขที่อาศัยความสัมผัสสัมพันธ์สุขที่อาศัย ปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องเหนียวเนื่องกับวัตถุ เรียกว่าอามิตอามิสสุขสุขที่พัวพันกับอามิส สุขที่มี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับเรื่องของโลก อามิสสินช่างรางวัลเรื่องได้เรื่องเสียเหล่านี้ล้วนแต่เป็นทำให้จิตไม่ชอบโดดงับ ผลสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นเร่าร้อนขึ้นมาตามความเป็นจริงของเขาเพราะไม่มีความชุ่มเย็น มีมันเป็นฟืนเป็นไฟเชื้อฟืนเชื้อไฟดีนี่แหละ นั่นแหละฝึกไปโดดไปไม่ไม่ว่าได้ว่าได้ผลสุดท้ายก็นำความเร่าร้อนเพราะมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่ได้แค่นั้นต่อไปความได้ก็กลายเป็นความเสียความสิ้นความเสื่อม ได้มาเท่าไรจะต้องคืนเอามาเท่าไรจะต้องคืนวิปริตแปรปรวนอยู่อย่างนั้นเพราะจิตใจไม่รู้ไม่ทราบโดดเข้าไป ติดเบ็ดของสมมติเต็มๆมันดิ้นไม่หลุดแล้วคราวนี้เพราะสมมติมันทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ทำหน้าที่ของมันเริ่มตั้งแต่ เข้าใจว่าได้ผลสุดท้ายคือสิ่งที่ของได้เจ้าของถืออยู่นั้นก็เริ่มแปรเปลี่ยนเสื่อมไปตามความตามกาลตามสมัยของเขา ผลสุดท้ายก็แม้แต่ร่างกายที่ติดมากับมันก็แก่งอมผลสุดท้ายเข้าตะแลงแกง อยู่ไม่ได้ทนไม่ได้ต้องมีการเปลี่ยนตั้งการตายนะว่าการเกิดตั้งแต่ต้นการตายวันปลาย ท่ามกลางนั้นมีอะไรมีแต่ทุกข์ เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายมีแต่ทุกข์เขานี่เอามาประมวลผลกันมาแล้วส่วนใดบ้างที่มีความสุข ส่วนนั้นแหละคือแค่ไม่ทุกข์มากแค่นั้นแหละ ถ้ามันทุกข์มากมันไม่มีเวลาเลยนะส่วนมากร้อยเทวร้อยทั้งร้อยก็คือ ความทุกข์ ในท่ามกลางความเกิดและการตายก็คือความทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสะนั่นเป็นของแถมที่ติดมากับความเกิด น่าสะพรึงกลัวมากเพราะอะไรล่ะเพราะสิ่งที่อยู่ในนั้น พร้อมที่จะ ทะลุทะลวงออกมาเมื่อไรก็ได้เพราะมันแช่แข็งไว้ เป็นข้อมูลที่ แช่แข็งไว้ยังไม่มีการให้ผลก็พร้อมที่จะให้ผลตามความเหมาะสมที่มันจะ เป็น ไม่ใช่ว่า ในตู้เย็นมันจะต้องเย็นอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ช่องฟิตเอาอะไรไปใส่ไว้ก็แข็งอยู่นั่นเพราะช่องฟิต เชื่อถือไม่ได้ใน ตลอดกาลเพราะมันมีกาลมีสมัยของมันก็คือ สมมุติ ก็คือเกิด พอเกิดขึ้นมาก็เริ่มสตาร์ทติดเครื่องขึ้นมาพอพอ แก่ชราคร่ำคร่า พอตายมาเป็นไงนะเหมือนถอดปลั๊กเหมือนปลดสวิตช์ ถอดไฟ ช่องฟิตที่ว่าเย็นก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอผ่าน นาทีชั่วโมงไปคราวนี้เป็นไงนะ น้ำแข็งที่อยู่เต็มซอกของตู้เย็น เริ่มจะละลาย เพราะมันไม่ คงที่ตามอุณหภูมิที่เหมาะสมที่จะเป็นน้ำแข็ง ในช่องฟิตเป็นไงคราวนี้ ผลสุดท้ายละเลงละลายออกมาหมดกลายเป็นความร้อนซะอีกกลายเป็นความ ร้อนภายในเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวเข้าไปหล่อเลี้ยง นั่นเรียกว่าความตาย ความตายที่เราเห็นเอามาเทียบเคียงความตายที่เป็นอยู่ในภายใน ความตายภายในมันตาย ต่อหน้าต่อตาเราแต่เราไม่เคยเห็น สัตว์โลกไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยสนใจกลายเป็นเรื่องไกลตัวการตายนี่กลายเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่แท้ความเกิดได้มาแล้วความแก่ความเจ็บความตายจะต้องเป็นของแถมจะต้องประสบพบเห็นจะต้องได้รับสักวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งวันไหนไม่รู้ล่ะแต่ต้องได้รับสองสิ่งเหล่านี้ จะต้องได้ กระทำการชาปนกิจ ทุกคน จะเป็นภาระสำหรับคนเป็นคนตายก่อนก็เป็นภาระสำหรับคนตายทีหลังก็คือจัดการงานศพของคนเหล่านั้น ให้ดูเรียบร้อยไม่ประเจิดประเจ้อไม่น่าสะอิดสะเอียนเหมือน สัตว์โลกทั่วไป นั่นแหละเรียกว่าความประเสริฐของความเป็นมนุษย์แต่ละที่แต่ละทางมนุษย์ปฏิลาโภความเป็นมนุษย์นี่มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วย สิ่งที่จะบรรเทาสิ่งเหล่านั้น ถึงจะไม่ใช่เครื่องแก้เพราะไม่สามารถที่จะแก้ได้อันเรื่องนี้เป็นแค่บรรเทา อืม ปฏิสังขาโยนิโสเสนาสนังปริเสวมิปฏิสังขาโยนิโสคิล นนปัจจยเปสัจจะปริคารุงปริเสวามิพิจารณาให้โดยแยบคายความตามความเป็นจริงพิจารณาแล้วแล้วเรากี่ตรวจทบทวนอย่าไปสำคัญว่าเท่านั้นเที่ยวเท่านี้เที่ยว การพิจารณาธรรมอย่าไปคณนาเที่ยวพิจารณาพิจารณาไปตามสติปัญญาที่มันเปิดช่องให้พิจารณา นั่นแหละหนักเข้าหนักเข้าสิ่งที่มันมา ทับถมเรามันจะค่อยจืดจางมันจะค่อยเบา เบื้องต้นมันจะเริ่มเบาเริ่มจืดจางผลสุดท้ายก็คือก้าวขึ้นสู่ความวิมุตติพ้นไปจากสมมติก็พ้นไปเพราะ รู้อย่างจริงตามความจริงที่แท้ ไม่ใช่ตัวตนตัวตนก็คือ ความรู้อยู่ดั้งเดิมอยู่ภายในแต่มันรู้เพื่อรักนั้นชังนี้ก็เพราะมันมี ธรรมชาติของสิ่งที่เยอะแย่ก่อกวนตั้งแต่ตื่นจนหลับมีแต่เรื่องก่อกวนมีแต่เรื่อง ทำให้เกิดความลุ่มหลงงมงายจิตใจที่โง่อยู่แล้วก็โง่ซ้ำสองโง่ซ้ำซากโง่อยู่แล้วก็โง่ดักดานโง่เข้าไปอีกโง่กำลังสองกำลังสาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ความโง่คือความจริงเอาความจริงมาประกาศแล้วแล้วเราประกาศตามความเป็นจริงจะกี่ครั้งกี่หนจะไปคณนาแม้แต่สิ่งผูกมัดมันผูกมัดเรามันมีเที่ยวไหม มันไม่มีเท่านั้นรอบเท่านี้เที่ยวพอแล้วล่ะสำหรับคนคนนี้จิตดวงนี้พอแล้วจะไปเอานักหนาอะไรมันจะตายมันไม่เห็นว่ามันเอาจนว่า อยู่กับนี่ไม่ได้ถึงว่ายอม กระทำทุกอย่างเพื่ออะไรเพราะคิดว่ามันถูกทุกทุกมันทุกมันทุกอยู่ก็ทุก ไม่มีที่แก้ไม่มีทางแก้ไขถอดถอนไม่ได้ก็คือ นั่นแหละประเภททะลุปล่องประเภททุกข์หนักแล้วก็ทะลุปล่องไปตามความสำคัญสำคัญผิดคิดว่าเป็นทางออกของความทุกข์ ตายไปเสียถ้าอย่าพ้นทุกข์มันไม่มีทางพ้นทุกข์เพราะการตายความตายความเกิดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของสัตว์สังขาร ไม่ใช่ว่าตายแล้วจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ติดไปหมดมันไม่มีอะไรบกพร่องยิ่งกว่านั้นก็คือนำความ ชัดเจนขึ้นมาอีกก็คืออะไร คือ กรรมหนักนั่นเห็นไหมล่ะแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันไม่ใช่ว่า อยู่นิ่งมันเพราะมันมีธรรมชาติที่มันมาผลักดันเวลานี้ก็กรรมและผลของกรรม กรรมเป็นตัวผลักดันทำให้เกิดกระแสเกิดเวลาในหมุนเวียนอยู่เวลานี้เพราะอำนาจของกรรม อำนาจของกรรมการกระทำของกรรมอย่าไปเชื่อถือมันถ้าเชื่อถือมันแล้วก็ มันจะพาเราไปชิบหายล่มจมทำไปจาก ความนี่น่าจะเป็นนั่นนะท่านว่าพัฒนาการไปจาก ศูนย์ อย่าทำลงไปมันติดลบพัฒนาไปจากศูนย์นี่แหละเพิ่มขึ้นมาเป็นบวก บวกหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เริ่มเข้าไปเพราะอริยบทเพราะเครื่องไม้เครื่องมือเพราะความอดกลั้นทนทานเพราะปฏิสังขายโยนิโส พิจารณาโดยแยกภายในปัจจัยทายทานทั้งหลายแล้วถึงซ่องเสพสิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นโทษเป็นพิษไปกลายเป็น ความอุดมสมบูรณ์กลายเป็นสิริกลายเป็นมงคลกลายเป็นคุณงามความดีเพราะอะไรเพราะเจ้าของดี ในที่นี้หมายถึงจิตที่เป็นตัวดั้งเดิมตัวธาตุแท้ของสิ่งที่เป็นเราเวลานี้ เรามีจิตมีใจตัวธาตุแท้ดั้งเดิมของมันก็คือจิตใจคือมโนธาตุแล้วจะเรียกเรียกเข้าไปก็คือตัวตนก็คือ ตัวเราตัวเขานั่นแหละแต่ตัวเรามีปัญหากับตัวเขาเพราะอะไรเราเพราะเขา กับเรามันไม่ลงกันตามธรรมมันมีแต่เรื่องความเกลียดโกรธชิงชัง เอาเข้าเข้ากลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตเครียดแค้นชิงชังปติดที่ภพติดชาติกลายเป็นเครื่องบั่นทอนความดีงามความเจริญความสุข กลายเป็นเครื่องอำนวยความทุกข์หน่อยจิตจังนันตาสภาวะหังที่ท่านกล่าวว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำฝึกมาให้ มันนำทุกข์มาด้วยเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่ได้ฝึกฝึกยังไม่ดีนั่นแหละท่านว่าให้ฝึกต่อไป
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้